เอาพาวบอกแม่ดิถ้าเกิดจะใส่เสื้อคู่แบบนี้เราไม่เขินต้องทำยังไง
เอาจริงก็ไม่เคยแต่งชุดคู่นะ ยืดตัวนั้นแหละให้มัน match กับพราวไงพราวสันเลือกง่ายๆนะ เยอะดีพราวเลือกเลยเอาอันนี้
จริง challenge ที่สนุกกว่านั้นคือบอกว่าให้พาวหาชุดได้ภายในห้านาที
อะไร สวัสดีค่ะ พราวนะคะ
พี่แทนครับ
เนี่ยเราพาพี่แทนมาที่ Central World ค่ะ เพราะว่าเราอยากจะมาหาชุดคู่
หาชุดคู่
อยากได้ feel ว่าแบบเอ้ยแต่งตัวคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาไปเที่ยวอ่ะพี่แทน
ปกติเนี่ยผมเป็นคนคัดค้านกับการแต่งเสื้อคู่คือรู้สึกว่าเขินอะไรอย่างเงี้ยครั้งเราไปเห็นคนนู้นคนนี้แต่งมันมีวิธีแต่ง
มันน่ารักใช่
ที่มันอาจจะไม่ต้องแบบใส่เสื้อเหมือนกันอ่ะแต่มันมีวิธี
เออ
match กันอะไรบางอย่างที่มันทำให้ออกมาแล้วเออ
น่ารักเนี่ยนี่ก็อยากมี
ดูดีอะไรอย่างเงี้ย
moment แบบนี้บ้างไงว่าแบบเอ้ยแต่งตัวคู่กันน่ารักน่ารักเราก็เลยเลือกมาที่นี่ที่ Central World ค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเขามีแคมเปญ Central World Fashion Citizen นะคะเดือนแห่งแฟชั่น Central World นะคะเขามีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์มาก ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนมาที่นี่ครบจบค่ะ
อืม
มีทุกแบบเลย และเพื่อความง่ายค่ะวันนี้เราก็มีโจทย์ด้วย โจทย์มาให้พี่แทนแล้วเราใช่
อ๋อเหรอวันนี้เรามี challenge กันด้วยเหรอ
ไม่ challenge ไม่ได้ต้องแข่งอะไรกันมากมาย แต่ว่าแค่เราจะเลือกชุดตามโจทย์ ขอเริ่มต้นที่การไปฮอกคาเฟ่ที่เชียงใหม่ นี่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้แต่งตัวคู่กันน่ารักน่ารักเนี่ยรูปออกมามันจะน่ารักกว่านี้ มันจะไม่ใช่คนละทิศคนละทาง เดินดูกันว่าโจทย์แรกของเราเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
อ่ะพาวคิดว่าพี่แทนแต่งตัวยังไงปกติแล้วพาวต้องน่าจะรู้ดีสุด
ค่ะ พี่แทนก็จะแบบใส่เสื้อยืดใส่สูทอันนี้ก็คือสิ่งที่นางใส่ปกติ ก็จะไม่ค่อยแต่งอะไรแปลกๆมากมายลายๆพี่แทนก็จะไม่ค่อยใส่
ใช่ คือพาวก็ชอบให้เราใส่แบบกางเกงเอวสูง
สักเท่าไหร่ คือ เราอยากให้ลองใส่อะไรที่เออไม่เคยใส่บ้าง แต่นางก็จะแบบไม่เอานางชอบใส่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เอาให้เต็มที่เลย
ลองดูว่าเราจะได้ express อะไรออกมาบ้างอะถ้าถ้าอย่างที่พี่แทนเห็นพาวเป็นยังไง
พราวก็ต้องรู้สึกโคร่งๆไว้นิดนึงอ่ะต้องเยอะเยอะเยอะทุกอย่างต้องใหญ่ต้องฟูจะถามว่าพราวแต่งตัวแบบไหนก็ตอบยากอ่ะ
แต่งหลายแนวแล้วแต่วัน โอเค เราจะไปดูร้านแรกดีกว่า
ร้านไหนร้านแรกครับ
ค่ะพราวขอมาที่ Topshop Topman ก่อน เพราะว่าร้านนี้นะคะ ตรงกับนิยามที่ Central World ได้นิยามไว้ก็คือ Pure Indulgence เป็นการแต่งตัวแบบว่าเรียบๆแต่มีความแฟชั่น มีความรวดเร็วเปลี่ยนบ่อย
อืม
แต่ก็ยังเป็นตัวเองอยู่
ก่อนที่เราจะไปเลือกชุดกันนะครับผมขอแอบเมาส์พราวนิดนึงคือ
อะไร
สมมุติเราจะไปเมืองนอกหรือจะไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็จะโยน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 เสื้อผ้าไปแล้วเราค่อยไปว่ากันแต่พราวเนี่ยเขาจะต้องคิดคาเฟ่นี้สีโทนนี้ชุดต้องเป็นชุดนี้
อืม เออ อ่ะแน่นอนสิ มันต้องคิด มันต้องวางแผน โจทย์แรกก็คือไป cafe hopping ที่เชียงใหม่ Everyday is Runway ค่ะ ก็คือเดี๋ยวพอเลือกก่อนแล้วพี่แทนมาตามเราแล้วกัน ขอเดินวนคือ Topshop ใหญ่มากนะ เราต้องใช้เวลานิดนึงเราจะเอาแบบความคู่
ใหญ่จริง
เราจะไม่เอาอะไรที่มันเหมือนกันเดะเราจะให้แบบมีอะไรเป็นจุดกึ่งกลาง เช่นแบบว่าสีหรือลายหรืออะไรเงี้ย
challenge ที่สนุกกว่านั้นคือบอกว่าให้พาวหาชุดได้ภายในห้านาทีคิดว่านั้นน่าจะสนุกกว่า
อะไร โอ้พี่แทนมันไม่สามารถ มีโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
อ่า
บางอันมี special offer ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off ด้วย เดินวนแบบด่วนๆหนึ่งรอบ ไม่แต่ความความจริงคือแบบลายก็ได้นะ ถ้ามันจะลายทั้งหมดอ่ะ
เอ้า จะเอาอะไรหรือเรียบสรุป
ก็มันน่ารักไปหมดนะ
คือถ้าเป็นปกติแล้วตัวผมเองที่ประจำของผมคือหนึ่ง สอง สาม
อ่ะจริงๆว่าพี่แทนอ่ะไม่ใช่คนที่นั่งรอนะ คนที่นั่งรอคือพาวแล้วเวลาพาช้อปปิ้งพี่แทนไม่รอ
No no
พี่แทนไปช้อปทางอื่นเลยเรามีเรามีในใจนะ
ใช่ใช่
เสื้อนี้เราจะเอาเป็น base แต่เราจะเพิ่มความลายด้วย เติมกระโปรงหลายชั้น อยากได้สีชมพูแต่เราว่ามันจะเยอะแยะไปเดี๋ยวพี่แทนจะยาก น่ารักไหม
อันนี้ก็ เหมือนชุดพาวเลย เหมือนพาวไม่ได้ซื้อใหม่ เห็นไหมครับ ตอนแรกผมบอกว่าไง โคร่ง และฟู
คืออันเนี้ยมีความเรียบนะ แต่ว่าก็เพิ่ม detail ด้วยลายข้างล่าง โอเคเขาได้ละเชิญค่ะพี่แทนแทนพี่แทนก็เลือกเสื้อสีขาวๆสิ
ตามมา เสื้อคู่มันคือจากเสื้อเชิ้ตขาวคู่แล้วก็กางเกงอย่างเงี้ยมันก็มันมันมันดูแบบ
อ่ะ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 เธอเลือกเธอเลือก
ตั้งใจเป๊ะป่ะ เอาพาบอกแม่ดิถ้าเกิดจะใส่เสื้อคู่แบบนี้เราไม่เขินต้องทำยังไง
เอาจริงก็ไม่เคยแต่งชุดคู่นะ
ไม่เคยครับผมบอกเลย
ก็เป็นขาวกับลายไง
ขาวกับลายเหรอ
อืม
อยากให้พี่แดนใส่เสื้อขาวหรือว่ากางเกงขาว พี่แดนใส่กางเกงขาวแล้วกันเนี่ยกางเกงขาวทรง
เอ้ยนี่น่ารักโอเค
สมมติขาวขาวแล้วเราไปหาอะไรเป็นลายลายนิดเดียวได้ปะ
ได้โอเคค่ะได้ชุดแล้วค่ะชุดคู่ชุดแรกไปค่ะ
ชุดที่เลือกกันตอนแรกนะครับใส่ออกมาแล้ว ทางอ่าครีเอทีฟนะครับบอกว่าพี่เหมือนเทวดาเลย <laughs> อันเนี้ยยังไม่ match ขอขอเปลี่ยนชุดตัวหนึ่ง เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือชุดพาว ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเลย ตอนนี้จาก cafe hopping นะครับผมกำลังจะไป ออกรอบแล้วครับ
มาถึงลุคที่สองกันบ้างค่ะ ชุดคู่ลุคที่สอง
Challenge อันที่สองนั่นคือ
เราจะแต่งตัวคู่ไปเดินแกลเลอรี่กัน
Gallery คือ Art Gallery อ่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ art gallery จะเป็นสีขาว เสื้อผ้าที่เราจะเลือกแต่งคู่เนี่ย เราก็อยากเลือกอะไรที่มันแฟชั่นโดดเด่นเหมือนแบบเหมือนเราแต่งแล้วเป็นแบบ
อ๋อ
another piece of art อะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าเยอะแหละเยอะเลย
เยอะแต่เราก็ยังต้องคงความเป็นคู่ของ Central World เนี่ยนะคะ เขาได้นิยามอีกหนึ่งสไตล์การแต่งตัวว่า
อืม
New Adventure การแต่งตัวที่ unique แล้วก็ stand out ก็นึกออกละในใจว่าเราจะไปที่แบรนด์ไหน พอจะมาเลือกชุดที่ดิษยาก่อน ดู stand out ดูแบบว่าสวยงามเยอะแยะแต่ยังคงความเป็นตัวของตัวเองอยู่เออ
แต่อันนี้ไม่มีชุดพี่แทน
ไม่มีชุดพี่แทนพี่แทนเดินตามเลยเฉยก็คือเราโกงอีกทีคือเราขอเลือกก่อนเหมือนเดิม
อ๋อโอเค อ้าวโอเคก็ได้
เฮ้ยนี่คอลเลกชันใหม่เขามีเยอะมากของใหม่มาแล้ว คือถ้าเราไป art gallery เนี่ย หลักๆกันนิดนึงแหละ นอกจากดูงาน art ก็อยากได้รูปกลับบ้าน
ไม่ได้ไปซื้อเอารูปกลับบ้าน
ไม่ได้ซื้อรูป
คือ
เอารูปตัวเอง ใช่ ที่ถ่ายด้วยพี่แทน
ได้
อันนี้คือน่ารักมากเลยนะที่นั่งที่นั่ง
และแน่นอนครับที่ประจำของผมนั่นก็คือ
นั่งรอไปเลย เราอยากได้เป็นเดรสที่แบบใหญ่กว่าเดิม
แปนแปนไปเลยแปนแปนไปเลย
แบนๆหรอ พี่แทนก็ต้องเลือกชุดให้มันเข้ากับเรานะ นี่น่ารักอ่ะ เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
แล้วพี่แทนจะไปหาเสื้อผ้าร้านไหนที่จะมา match อะไรอย่างงี้
มันมีเซ็นทรัลเวิลด์มีทุกอย่าง
มีใช่ไหมเมื่อพาวเขาเลือกชุดเวอร์วังของเขาแล้วเนี่ยแทนก็รู้สึกว่าเราก็ต้องสู้หน่อยนะครับวันนี้ก็เลยมาอยู่ที่ร้าน TAKEO KIKUCHI นี่เป็นแบรนด์สูทที่ผมอะใส่ประจำอยู่แล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีสูทบางตัวที่ detail เนี่ยมันสู้กับพราวได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเลือกตัวไหนพราวใส่เหลืองแป่นใช่ป่ะ
ก็เหลืองแต่ว่า detail เยอะ detail เยอะ เฮ้ยพี่เจอตัวนี้เลยเหรอ มันฟาดฟันกับเรามากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวตัวนี้แล้วแบบเอาข้างในให้มันมีความ match บางอย่างนิดนึง
นี่ไงพี่แทนก็ใส่สีส้มอันนั้นใช่ไหมแล้วก็อันนี้เหลืองข้างในไง
ไม่เอา
จะได้ match กัน
ขอเป็น pocket square
ที่นี่เขามี pocket square เหรอพี่แทนสีเหลืองอะ
มีมีมีเนี่ย
แต่มันไม่ใช่สีเหลืองไง พี่แทนก็ต้องเอาเสื้อยืดตัวนั้นแหละให้มัน match กับพราวไง พราวสันเลือกง่ายๆนะ สีเหลืองง่ายๆเลยนะ
มีกางเกงเหลืองไหมฮะ
วันนี้เรามาแต่งตัวคู่กันนะพี่แทน ภาพออกมามันต้องดูแบบปกเดียวกันอะไปด้วยกันอะ
ทำไมพาวได้เปรียบตลอดเลยพาวเลือกก่อนหรือเราแบบคู่สีได้ไหม
คู่สีได้ คือไม่ใช่คู่ว่าแบบต้องเหมือนกันเป๊ะอะไรเงี้ย คือถ้าพี่แทนใส่ตัวนั้นเพราะว่าก็ได้ก็ตัดกันดี
อืม ข้างในอ่ะไม่สีขาวสีสีเหลืองไม่ได้เขาเขามี
สีเหลือง ทำไมอ่ะ
ยืดยืดขาวหรือยังไงใช่ไหนอะไร
ลองดู แล้วก็ยืนคู่กันแล้วก็ตัดกันดี
วันนี้พาวใส่สีเหลืองใช่ไหมครับแล้วก็ปกติเราก็คงไม่ได้ใส่สูทขนาดนี้แต่รู้สึกว่าวันนี้ต้องสู้พาวหน่อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าส้มกับเหลืองมันก็แบบเป็นโทนๆคล้ายๆกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลามันอยู่ด้วยกันมันมีความแบบเอ้ยก็เข้ากันนะคือชุดคู่ไม่จำเป็นต้องเป็นโทนสีเดียวกันพาวชอบพูดว่า attitude มันต้องได้นี่
เดินกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น สอง ของ Central World นะคะ
ครับ
Central World Fashion Citizen เป็นเดือนแห่งแฟชั่น Central World เขาก็ได้จัดเขาเรียกว่านิยามแบรนด์ต่างๆ
อ่า
ไว้ สาม นิยาม อย่างที่เราบอกตอนแรก ก็คือนี่นี่คือ
ครับ
Pure Indulgence นะคะ ตรงนี้คือเป็นเหมือนเป็น showcase ของแต่ละแบรนด์ที่เราได้เห็นกันว่าแต่ละแบรนด์มีหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรน่าช็อปบ้าง
อ๋อ
นี่นี่ Pure Indulgence คือเป็นความ basic ที่ไม่ basic เป็นความ everyday is runway
แต่ละแบรนด์ที่สามารถใส่ปกติได้แต่ดูเหมือนอยู่บนรันเวย์
ใช่ ใช่ดูไม่ธรรมดาเป็นแบรนด์
แบรนด์ที่แบบ
basic
เราคุ้นๆกัน
นี่คือ New Adventures นะคะ ก็คืออีกหนึ่งนิยามของแบรนด์ใน
ครับผม
Central World ก็คือเป็นแบบว่า explore new thing แฟชั่นที่มีเอกลักษณ์แบบเฉพาะ unique แล้วก็ stand out ใส่แล้วรู้เลยว่ามาจากแบรนด์อะไร แล้วก็ยังมีความเป็นตัวของเราเองอยู่ มาถึงนิยามสุดท้ายค่ะ
อืม
ก็คือ making statement ค่ะคือการ
ครับ
match แบรนด์ต่างๆ ให้เป็นตัวของตัวเอง มีความเป็น individualism
อื
นี่คือโจทย์สุดท้ายของเราก็คือ making statement
ซึ่งอันนี้จะมี challenge ไหม
มี challenge เหมือนกัน เราคิดแล้ว
นั่นก็คือ
แต่งชุดไปทะเล ไปทะเลที่สมุย
พี่แทนจะพยายามแบบเป็นผู้ชายคิดเวลาไปทะเลต้องใส่อะไรครับ ชุดฮาวายซึ่งเราจะไม่เอาไปทะเลที่ไม่ใส่ชุดฮาวาย
ให้พี่แทนได้มีโอกาสได้เลือกก่อนบ้างละกัน เพราะว่าเราเอาเปรียบนางมาหลายครั้งแล้ว เพราะว่ามันก็มีอีกหลายแบรนด์ที่มีความไปทะเลได้อะคือ making statement คือแบบมีความเป็นตัวเองแบบสูงมาก
อืม
คือพามีในใจแล้วว่าพาอยากจะไปแบรนด์ไหน
อืม
แต่พี่แทนล่ะคะ
สารภาพว่ายังครับอย่างที่บอกอะเซ็นทรัลเวิลด์มีเสื้อผ้าเยอะมากเราก็รู้จักหลายๆแบรนด์ใช้เวลาคิดก่อนว่าจะเอาอะไรมา
อ๋อ
match กับอะไรได้บ้างหรือเปล่าอะไร
อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้โอกาสพี่แทนนะ
ได้
ได้มีโอกาสเลือกกับเขาบ้าง พอทะเลมันก็ต้อง detail มากกว่าเดิมอีก
อันนี้แล้วกันชื่อร้านว่า Bershka
เฮ้ย Bershka ความจริงก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย เฮ้ยไม่ได้เข้ามานานมากจ้า
ว้าว
ของเขาน่ารักมาก มีแบบว่ากางเกงมัดย้อมด้วย
มัดย้อม อันนี้คือตามพี่ในเรื่องนะ
แต่แทนเลือกก่อนให้เธอเลือกก่อน
โอเค เชิญ
ระหว่างที่พี่แทนเลือกชุดอยู่นะจ๊ะ เรามาดูเขามีคอลเลกชันใหม่เป็น Billie Eilish X กับ Bershka ลายแบบเปรี้ยวมากเลยนะ ใครที่ไม่ได้ชอบ street จ๋าชอบความหวานหวานเขาก็มีเป็น Care Bear นี่น่ารัก น่ารักเลย มีทั้งกางกงกางเกง เสื้อ crop เสื้อจิ๋วก็มีนะจ๊ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ มีถุงเท้าด้วย มีทั้งเคสโทรศัพท์นู่นนี่
ยังไม่ค่อยมีความทะเลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปดีกว่า
มาแวะดูกันต่อ ขอขอแวะดู Pomelo หน่อย เขาเพิ่งมี Fall Collection สองพันยี่สิบจ้ะนี่น่ารักอ่ะพี่แทน
ครับ พี่แดงกำลังหาที่ประจำของพี่แดนอยู่
มา มาดูเฉยๆมาดูเฉยๆก่อนนี่ก็น่ารักเป็นเป็นชุดที่เขาใส่แบบชุดแคมเปญที่เขาถ่ายเลยนะ
ไม่มี อันนี้
น่ารักมาก ไปต่อดีกว่า อันนี้คือมามาแวะมาแวะชม
แน่นอนครับถึงคราวที่ผมจะต้องเป็นคนเลือกก่อนนะครับเรามาเทียนที่ร้านนะครับ ยี่สิบสี่ Kilates มันเป็นร้านแบบ multi-brand อ่ะคือมีหลายอย่างมีคอลเลกชันที่เป็นของเขาเองด้วยไปดูกันครับ
อืม จะมีความเป็นทะเลเหรอ multi-store
เราเป็นคนคิดในกรอบไงเห็นไหมเนี่ย
โอ้ว้าวคนคิดนอกกรอบ
ต้องมาดู
พาไปดูหน่อยสิ
อย่างที่บอกอันนี้คือ multi-brand แต่อันนี้คอลเลกชันตรงนี้เป็นคอลเลกชันของร้านเขาโดยเฉพาะนะครับ
ของแบรนด์โดยเฉพาะ แต่จะมันมีภาษาไทยด้วย
เออนี่ไงนี่ไงข้างหลัง
City of Angel อ่ะพี่แทนลองหาชุดไปทะเลใน Street Multi Store
อาจจะไม่ใช่ทะเลเมืองไทยทะเลแบบออสเตรเลียก็จะมีความอากาศหนาวนิดนึง
เลไหน อ่า
ทะเลอากาศหนาวเจอแล้วครับ อ้าวทะเลสมุย
เออทะเลสมุย
ทะเลสมุยตอนธันวาคม
ได้ จริงๆอ่ะ อยู่ประเทศไทยนะ เราไม่ค่อยสนสภาพอากาศหรอก ถึงร้อนอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าชุดสวยก็นั่นแหละจบ
ถ้าท่านท่านทาน
โอ้ย น่ารักนะเนี่ยโอ้ย
น่ารักป่ะ
น่ารักน่ารัก ไม่หนานะ
มีขายรองเท้าเพียบเลยขอแมทรองเท้าด้วย
อ่ะได้จ้ะ อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะว่าลุคที่แพนเลือกไปทะเลจะเป็นลุคไหนคะแต่เรามีร้านที่เราคิดว่าเหมาะสมอยู่ละ
ครับ
เฮ้ยอันนี้น่ารักเฮ้ยอันนี้อยากได้เลยอ่ะ อยากได้เนี่ย
รองเท้าหนึ่งเสื้อมัดย้อมกางเกงโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองก่อน
คือพี่แทนได้ชุดไปทะเลแล้วนี่ยังไม่ได้ เดี๋ยวเราขอดู Pull and Bear ก่อนดีกว่าว่ามีมัดย้อมน่ารักน่ารักไหมนะคะ
อ่ะ
คือมันน่ารักมากแต่ยังไม่ใช่ทะเลแบบที่เราต้องการ แล้วก็ดูยังอาจจะยังไม่เข้ากับมัดย้อมของพี่แทน จากการดูเร็วๆ มัดย้อมยังไม่มี เพื่อไม่ให้เป็นงานเสียเวลาไปกันต่อดีกว่าพาวมีร้านที่พาวคิดว่าจะ
อืม
making statement ให้พาวได้ พอพาวเห็นพี่แทนเลือกมัดย้อมใส่ไปทะเลสมุยแล้วเนี่ยพาวรู้เลยค่ะว่าตัวเองต้องมาที่ไหน Soda Urban Nomads นะคะ
เอาจริงๆนะเหมือนเตรียมกันไว้นะแต่ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียม
ไม่เอาเสื้อฮาวายก็ยังไม่เตรียมไปเจอมัดย้อมดันเจอพอดีสวยอีกคือแบบ
เออไม่เลยคือร้านเนี้ยคือเป็นพราวแบบเป็นพราวมากๆพราวชอบจริงๆ ชอบจริงๆ
แล้วคือมองเข้าไปนี่คือมัดย้อมล้วน
เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็นมัดย้อมไหน รับรองว่าอันเนี้ย cool เวอร์
<laughs>
บางทีพี่แทนอาจจะได้ prop จากร้านนี้ไปด้วยนะ จากโซดาไปด้วย
เออ
หมวกกระเป๋าต่างๆ เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> เด็กเจอของเล่น เฮ้ยอย่างนี้น่ารักอย่างนี้ก็น่ารัก แต่มัดย้อมพี่แทนจะเป็นสีนวลๆปะคือโซดาคือแบบตอบโจทย์
อ่ะเจอที่แล้ว สบาย
ถ้ามาโซดาก็คืออยู่ทะเลได้ทั้งอาทิตย์ อยากไปทะเลได้ทูๆเปลี่ยนใจดีกว่า
ก็พี่แทนก็บอกชิ้นตั้งแต่แรกแล้วพาก็ไม่เอาคือเข้ามาก็จิ้มชิ้นนี้ตั้งแต่แรกเลยบอกให้นี้ไม่เอาสุดท้ายสุดก็กลับมาชิ้นเดิม
นี่คือ สาม ลุคค่ะที่เรา match คู่กับพี่แทน แต่ว่าถึงจะแต่งตัวคู่กันยังไงนะคะ สไตล์ของแต่ละคนก็ยังคงอยู่ค่ะ แล้วก็สามารถแบบว่าหาจุดกึ่งกลางได้ให้มันแบบว่าพอดีที่สุดให้เป็นตัวเราที่สุด ใครที่สนใจนะคะอยากแต่งตัวให้สนุกกับแฟชั่นเนี่ยสามารถมาได้เลยที่
อืม
Central World เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเขามีแคมเปญ Central World Fashion Citizen ค่ะเขามีกิจกรรมแฟชั่นมากมายเลยค่ะ พร้อมกับอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆ ไอเทมใหม่ๆ ที่นี่ที่ Central World ค่ะ พร้อมกับรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์ชั้นนำมาอัปเดตของแฟชั่น แล้วก็ได้ส่วนลดกลับไปด้วย เออ
อืม
คุ้มมาก
ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Central World เนี่ยมีแบรนด์หลายแบบมากแล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกว่าพาจะแต่งตัวแบบไหนพี่จะแต่งตัวแบบไหนคือมีรองรับทุกแบบ
อืม ใช่ แล้วเราก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ด้วย
อยากให้มากัน ใช่
โอเค ไปช็อปกันต่อแล้วค่ะ บาย